บทที่ 7570 7571 ข่าวการจากไปของท่านอาจารย์คงอินแพร่กระจายไปทั่วญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ชาวญี่ปุ่นเคารพและยกย่องท่านอาจารย์พุทธศาสนิกชนผู้มีอายุยืนยาวผู้นี้เสมาอามา เมื่อทราบข่าวผู้คนมากมายจึงหลั่งไหลมายังวัดคินคาคุจิในเกียวโตเพื่อแสดงความเคารพ และสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ก็ถ่ายทอดสดเรื่องราวชีวิตของท่าน ขณะที่หลินว่านเอ๋อ ขึ้นเครื่องบินเตรียมบินกลับจีน โทรศัพท์ของเธอยังคงได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับท่านอาจารย์คงอิน หลินว่านเอ๋อ เสียใจมากจึงจะรีบบินกลับจินหลิงบนเครื่องบินซุน จื้อตงเดินมาที่ห้องโดยสารด้านหน้าเห็นหลินว่านเอ๋อ ยืนพิงหน้าต่างพลางครุ่นคิดเขาเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังและถามอย่างนอบน้อมว่า คุณหนูสบายดีหรือเปล่า หลินว่านเอ๋อกลับมามีสติและฝืนยิ้ม ฉันสบายดีลำบากมากที่ท่านต้องตามฉันมาญี่ปุ่น ซุน จื้อตงรีบโค้งคำนับและกล่าวว่า ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่าน ท่านหญิงในช่วงเวลาที่ท่านไปจากจีนจื้อตงมักพูดถึงท่านกับพี่น้องหลายคนที่เติบโตมากับท่าน แม้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในหลากหลายประเทศและหลากหลายสาขาอาชีพ แต่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ผู้ที่ทุกคนอิจฉาที่สุดกลับกลายเป็นท่านจางเทา เขาเป็นคนเดียวที่สามารถอยู่เคียงข้างท่านได้นานหลายปี หลินว่านเอ๋อถอนหายใจ เขาลำบากมากเขาอยู่กับข้ามาหลายปีแล้วแม้แต่ลูกก็ยังไม่มี ซุน จื้อตงถอนหายใจเบาๆ ที่จริงแล้วสำหรับพวกเราที่ยังหาต้นตระกูลไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องสืบต่อสายเลือดต่อไป หลังจากพูดจบ เขาก็นึกถึงทริปสั้นๆที่ญี่ปุ่นขึ้นมาทันทีจึงถามเธอว่า คุณหนูท่านคงอินก็เป็นเด็กกำพร้าที่ท่านเลี้ยงดูมาด้วยใช่หรือไม่ครับ ใช่ หลินว่านเอ๋อพยักหน้าพลางถอนหายใจ ตอนอยู่ญี่ปุ่น ฉันรับเลี้ยงเด็กกำพร้าจากเกียวโตมาหลายคน เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเริ่มมีชื่อเสียงในเกียวโตมีหลายคนทิ้งลูกแรกเกิดที่ไม่ต้องการหรือไม่สามารถเลี้ยงดูได้ไว้ที่หน้าบ้าน เจิ้งผิงก็เป็นหนึ่งในนั้น ณ จุดนี้หลินว่านเอ๋ออดถอนหายใจไม่ได้ ช่วงเวลานั้นมันนานมากแล้วเด็กๆเหล่านั้นก็ได้จากไปนานแล้ว เจิ้งผิงเป็นคนสุดท้ายที่จากไปเมื่อเขาจากไปเด็กๆที่ฉันเลี้ยงดูในญี่ปุ่นก็ได้จากฉันไปหมดแล้ว ซุน จื้อตงถามเขาว่า คุณหนูครับในบรรดาเด็กๆเหล่านั้น ท่านอาจารย์คงอินคือคนที่ท่านรักที่สุดหรือครับ หลินว่านเอ๋อส่ายหน้า ไม่ใช่ว่าฉันรักท่านที่สุดนะแต่ท่านมีชีวิตที่ยากลำบากที่สุด หลังจากนั้น เธอนึกถึงอดีตและกล่าวว่า แม่ของเจิ้งผิงให้กำเนิดเขาตอนอายุ 17 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่เกียวโตหนาวที่สุด หลังจากคลอดลูกแล้ว เธอก็ทิ้งเขาไว้หน้าคฤหาสน์ของฉัน แล้วกระโดดลงแม่น้ำโยโดกาวะจมน้ำตาย ในสภาพอากาศตอนนั้นเจิ้งผิงที่เพิ่งเกิดใหม่คงรอดชีวิตมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โชคดีที่เขาร้องไห้เสียงดังอยู่ในเปล เด็กคนอื่นๆได้ยินจึงเล่าให้ฉันฟัง ฉันจึงรับเขามาเลี้ยง ซุนจื้อตงถามด้วยความประหลาดใจ แล้วทำไมแม่ของเขาถึงฆ่าตัวตายล่ะ หลินว่านเอ๋อกล่าวว่า แม่ของเจิ้งผิงทิ้งจดหมายไว้ให้เจิ้งผิง ตามจดหมายระบุว่าพ่อของเขาเป็นลูกเขยของตระกูลอิโตะในเกียวโตในขณะนั้น ส่วนแม่ของเจิ้งผิงเป็นแม่บ้านในตระกูลอิโตะ พ่อของเขาถูกภรรยาข่มเหงตลอดทั้งวัน เขาจึงได้ไปอยู่กับแม่ของคงอินเป็นการส่วนตัว ต่อมาแม่ของเจิ้งผิงเกิดตั้งครรภ์ พ่อของเขากลัวว่าจะถูกเปิดโปงจึงส่งเธอออกจากบ้านและหาบ้านใหม่ให้เธออยู่อาศัยและคลอดบุตร อย่างไรก็ตามในที่สุดคนรับใช้คนอื่นๆก็รู้เรื่องนี้ ตระกูลอิโตะต้องการกำจัดรากเหง้าและฆ่าเขาและแม่ของเขา ซุนจื้อตงรู้สึกงุนงง ลูกเขยของตระกูลทำไมตระกูลอิโตะไม่ลงโทษเขาที่เขาทำผิด แต่กลับต้องการจะฆ่าสาวใช้แทน หลินว่านเอ๋อกล่าว ตระกูลอิโตะมีความกังวลเหตุผลที่พวกเขาต้องการให้ลูกเขยอาศัยอยู่ด้วยก็เพราะหัวหน้าตระกูลอิโตะในขณะนั้นมีลูกสาวเพียงคนเดียว และเขาต้องการลูกเขยให้อาศัยอยู่ด้วยเพื่อสืบสานสายเลือดของตระกูลอิโตะ พ่อของเจิ้งผิงและลูกสาวของตระกูลอิโตะมีลูกชายชื่ออิโตะ เคอิจิอยู่แล้วหัวหน้าตระกูลอิโตะรู้เรื่องนี้และกลัวว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิต พ่อของเจิ้งผิงจะใช้ลูกชายของเขาอีกคนคือเจิ้งผิงมาแทน อิโตะเคอิจิและพาลูกชายจากภายนอกเข้ามาสู่ตระกูลอิโตะ เขาจึงต้องการตัดหญ้าและกำจัดรากเหง้า อิโตะเคอิจิ จุดจุดอัญประกาศคู่ ซุนจื้อตงพึมพำ ชื่อนี้คุ้นๆนะ หลินว่านเอ๋อ อธิบายว่า อิโตะเคอิจิก็คือผู้ก่อตั้งตระกูลอิโตะซึ่งเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นในปัจจุบัน เขาเพียงคนเดียวที่เปลี่ยนตระกูลอิโตะจากตระกูลเล็กๆที่ร่ำรวยในเกียวโตให้กลายเป็นมหาเศรษฐีในญี่ปุ่น เจิ้งผิงเป็นพี่ชายต่างมารดาของเขา ซุนจื้อตงนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันใด จึงอุทานออกมาว่า คุณเย่ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับตระกูลอิโตะ ใช่ หลินว่านเอ๋อพยักหน้าพลางถอนหายใจ ถ้าเจิ้งผิงรับยาฟื้นฟูร่างกาย เขาอาจจะได้พบกับอิโตะทาเคฮิโกะในอนาคตอิโตะเคอิจิ เป็นปู่ทวดของเขา เครื่องบินกลับสู่จินหลิงในยามพลบค่ำ หลินว่านเอ๋อขังตัวเองอยู่ในบ้านพักบนยอดเขาของจือจิน วิลล่าทันทีและเข้าไปหมกมุ่นอยู่กับความสันโดษ การพบกับคงอินและการจากลาครั้งนี้ทำให้เธอตระหนักถึงบางสิ่ง เธอรับเลี้ยงเด็กเลี้ยงดูและเตรียมพร้อมสำหรับโลกภายนอกมาโดยตลอด จากนั้นเธอก็หายตัวไปจากโลกของพวกเขา เธอคิดว่าพวกเขาคงลืมเธอไปแล้ว แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าเด็กเหล่านี้จะยังคงรู้สึกกับเธอเหมือนแม่ต่อไปอีกกว่า100 ปี คงอินก็เป็นเช่นนี้และเธอสันนิษฐานว่าเด็กคนอื่นๆที่รอดชีวิตก็คงจะเหมือนกันในตอนนั้นเพื่อความปลอดภัยและเพื่อหลีกหนีจากพวกเขา หลินว่านเอ๋อแทบจะไม่ติดต่อพวกเขาเลยแต่ในใจเธอบุตรธิดาเหล่านี้ก็คือเหมือนบุตรของเธอ แล้วเธอจะไม่คิดถึงพวกเขาได้อย่างไรเล่า ณ ลานบ้านใต้ต้นแม่ปูชาเธอจึงตั้งปณิธานไว้อย่างลับๆว่าหากอูเฟยหอยานไม่เป็นภัยกับเธออีกต่อไป เธอจะไปเยี่ยมบุตรธิดาบุญธรรมที่ยังมีชีวิตอยู่ หากยังเป็นไปได้บุตรคนเล็กสุดในหมู่บุตรธิดาน่าจะมีอายุราว 70 ปี 3 วันต่อมาพิธีศพของอาจารย์คงอินจัดขึ้นที่เกียวโต ประเทศญี่ปุ่นพิธีศพอันน่าประทับใจมีอาจารย์จิงชิง อาจารย์ชาวพุทธหนุ่มชาวจีนและเพื่อนสนิทของคงอินเป็นประธาน ร่างของคงอินถูกเผาที่สุสานแห่งหนึ่งในเกียวโต ชาวญี่ปุ่นต่างหวังว่าจะพบเห็นร่างของคงอินหลังจากการเผาศพ แต่น่าเศร้าที่คงอินได้หายไปในควันจางๆเหลือเพียงเถ้ากระดูกจำนวนหนึ่ง ตามความปรารถนาของท่าน เถ้ากระดูกของท่านไม่ได้ถูกทิ้งไว้ที่วัดคินคาคุจิ วัดคินคาคุจิเพียงประดิษฐานแผ่นจารึกวิญญาณของท่าน ขณะที่ศิษย์เอกของท่านฝังร่างของท่านอย่างเงียบๆในสุสานแห่งหนึ่งในเขตชานเมืองเกียวโต สุสานแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปี และเป็นหนึ่งในสุสานที่เก่าแก่ที่สุดของเกียวโต มีผู้คนหลายหมื่นคนถูกฝังไว้ที่นี่ แม้ว่าจะมีการขายที่ดินผืนใหม่เป็นเวลาหลายปี แต่บางคนก็ได้ซื้อที่ดินเปล่าที่ไม่ได้ใช้งานไปบ้างแล้ว อย่างไรก็ตาม แปลงหนึ่งถูกซื้อไว้ล่วงหน้าหลายปีโดยพระคงอิน หลังจากการฝังศพของคงอิน ก็มีการสร้างแผ่นจารึกหลุมฝังศพขึ้นด้านหน้า อย่างไรก็ตาม หลุมศพนี้ต่างจากหลุมศพส่วนใหญ่ การจารึกบนแผ่นจารึกมีเพียงตัวอักษร 6 ตัว สุสานของไซโตะโชเฮ และปีที่เขาเสียชีวิตอยู่ด้านล่าง หากแต่ไม่มีวันเกิดแอละก็แทบไม่มีใครทราบอายุขัยของผู้ที่อยู่ในสุสานนี้ และยิ่งไปกว่านั้นสถานที่ฝังศพสุดท้ายของคงอินใกล้กับหลุมศพของไซโตะโชเฮมีหลุมศพกระจัดกระจายอยู่หลายหลุมซึ่งมีนามสกุลไซโตะ รวมถึงหลุมศพของไซโตะเคโกะ ไซโตะโทยามะ ไซโตะฮิเดะ ไซโตะซูซุ ไซโตะเรียว และคนอื่นๆ ช่วงเวลาแห่งการเสียชีวิตของบุคคลเหล่านี้มีหลากหลาย โดยคนแรกเสียชีวิตในปีพ.ศ. ศาลา 2469 ผู้ที่ไม่ทราบอาจคิดว่าครอบครัวไซโตะบางครอบครัวได้ฝังญาติที่เสียชีวิตทั้งหมดไว้ที่นี่ แต่ผู้สูงอายุบางคนในเกียวโตรู้ว่าไซโตะเหล่านี้เป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ถูกรับเลี้ยงโดยคุณไซโตะผู้มีชื่อเสียง พวกเขาทั้งหมดประสบความสำเร็จอย่างมากในวัยเยาว์ และส่วนใหญ่ได้กระจายครอบครัวไปทั่วญี่ปุ่นและทั่วโลก แต่ก่อนเสียชีวิตพวกเขาทั้งหมดได้ขอให้ครอบครัวฝังศพไว้ที่นี่โดยไม่มีข้อยกเว้น หลุมศพของไซโตะโชเฮเป็นเพียงหนึ่งในหลุมศพของไซโตะเหล่านี้ นอกจากหลุมศพใหม่แล้วก็ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหลุมศพนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับเด็กกำพร้าเหล่านี้ที่เติบโตมาด้วยกัน ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดแต่มีความสนิทสนมกันเหมือนพี่น้อง การถูกฝังไว้ด้วยกันหลังจากความตายจะถือเป็นความโรแมนติกอีกแบบหนึ่งของพวกเขาใช่หรือไม่